สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องดูดวงผึ้งน้อยนะคะ เพื่อนๆทุกท่าน วันนี้เราจะมาดูในส่วนของดวงการเงินแล้วกันนะ ใน ปลายเดือนนี้นะคะ ก็คือเริ่มตั้งแต่วันที่ 15 มกรานะคะ ถึง 31 มกราจะเป็นอย่างไรกันบ้างตามราศีนะ เริ่มอันดับแรกในส่วนของราศีเมษนะคะ ดวงจะเป็นยังไงเนาะ ค่ะ ในส่วนของราศีเมษนะคะมีเขาบอกว่าตัวคุณนะคะเรื่องของการเงินนะมีความพร้อมแล้วนะพร้อมที่จะทำตามเป้าหมาย แล้วก็มีในเรื่องของการวางแผน เช่นอยากจะซื้อบ้านเนี่ยเอ้ยคุณวางแผนไม่ได้เลยเพิ่งว่าคุณมีความพร้อมแล้วใกล้ที่จะซื้อได้แล้วหรืออาจจะมีเงินดาวแล้วหรือถ้าเกิดคุณมีความคิดที่จะเริ่มต้นทำธุรกิจอะไรต่างๆค่ะในเรื่องของการเงินเพิ่งก็มองว่า เตรียมไว้ล่วงหน้าแล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะดังนั้นการเงินของราศีเมษถือว่าดูดีเลยนะคะ ต่อไปนะคะในส่วนของราศีพฤษภค่ะในเรื่องของการเงิน โอ้โห <laughs> เขาบอกว่าคิดเยอะๆนิดนึงในเรื่องของการใช้เงินนะคะไม่เพิ่มว่าพึ่งอะลัคนาพฤษภราศีสิงห์ ดังนั้นนะคะพึ่งก็ต้องอย่างนี้เหมือนกัน <laughs> ล่าสุดเมื่อกี้ประกันเพิ่งจะส่งอะไรนะอะไรอะแมสเซจมา ค่าเบี้ย นี่แหละเห็นว่าเขาก็บอกให้พึ่งอ่ะคิดเยอะๆในเรื่องของการใช้เงินนะคะในเรื่องของการใช้จ่ายแล้วก็มีในเรื่องของกรอบนิดนึงอะค่ะอันนี้ของเพื่อนๆก็เหมือนกันนะคะก็อาจจะต้องมีการจำกัดนิดนึงนะคะในเรื่องของการใช้จ่ายหรือว่าอะไรต่างๆในส่วนของราศีเมถุนค่ะ ราศีเมถุนในเรื่องของการเงินว้ายเขาบอกเอาอยู่แปลว่าการเงินดีนะคะมีความมั่นคงอาจจะมีแบบว่าคนคอยช่วยเหลือก็ได้ด้วยแล้วก็ตัวคุณเป็นคนเก่งแล้วก็แกร่งในเรื่องของการหาเงินค่ะได้เอาอยู่ไม่มีอะไร ราศีกรกฎค่ะ ราศีกรกฎอันนี้ต้องระวังแนะนำทำบุญกับพวกสัมภเวสีผีวิญญาณแล้วก็เปรตเพิ่มนิดนึงนะคะ เรื่องของการเงินอาจจะหมดไปกับเรื่องของการใช้จ่ายกับสิ่งที่มองไม่เห็นก็ได้หรืออาจจะหมายถึงความผูกพันหรือเจ้ากรรมนายเวรที่เคยร่วมกันสร้างมาอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะใช่มันก็เลยทำให้บางทีแบบอยู่ดีไม่เสียเงินมีเรื่องมาเสียอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นได้ด้วยนะคะแล้วก็รวมถึงอะไรที่มันแตกหักหรือหมดอายุเนี่ยก็จะเสียเงินตรงพวกนี้ได้ค่ะ ต่อไปในส่วนของราศีสิงห์นะคะ ในเรื่องของการเงิน ก็มองว่าอาจจะใช้จ่ายในเรื่องของการที่ว่าเฮ้ยดำรงชีพในเรื่องของการแบบไปต่อสู้คดีศาลหรืออะไรต่างๆพวกนี้ก็ได้ค่ะเรื่องของการเดินทางก็ได้ด้วยรวมถึงการแบบสร้างอาวุธให้กับตนเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนการทำงานการไปต่างประเทศหรืออะไรต่างๆก็ได้ด้วยค่ะก็มองว่าโอเคแล้วนะ ในส่วนของราศีกันค่ะ ราศีกันในเรื่องของการเงินเขาบอกว่า หมดไปกับเรื่องของการทำบุญทำทานนะคะหรือการให้การช่วยเหลือผู้อื่นค่ะคุณเป็นคนที่ใจดีอ่ะพร้อมช่วยเหลือพร้อม support นะคะก็ถือว่าเป็นการทำบุญทำทานเนาะแต่ให้ทำตามกำลังค่ะทำตามที่ว่าเฮ้ยเราทำแล้วไม่เดือดร้อนตัวเราและผู้อื่นนะคะ ในส่วนของราศีตุลนะคะ ราศีตุลในเรื่องของการเงินก็มองว่าโอเคนะอันนี้อาจจะหมดไปกับของสะสมของชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือของกินอะไรต่างๆก็ได้นะแต่เป็นสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกมีความสุขประมาณนั้นค่ะเงินทองไม่เดือดร้อนนะคะเรียกว่ามีก็ใช้ มีก็กินอะไรประมาณนี้แต่ก็คือว่า มีกินไม่ใช้ ตามสภาพแต่ก็ได้ค่ะได้อยู่ไม่มีอะไร ในส่วนของราศีพิจิกค่ะ อันนี้อาจจะหมดไปกับเรื่องของการย้ายโยกย้าย ย้ายบ้านย้ายที่อยู่ย้ายที่ทำงานอะไรต่างๆก็ได้ด้วยรวมถึงอาจจะมีในเรื่องของการสร้างอะไรใหม่ๆนะคะเช่นสมมติซื้อตู้เสื้อผ้าใหม่ ไปสร้างบ้านใหม่อะไรต่างๆเนี้ยค่ะก็อาจจะหมดไปกับตรงนี้ได้ ในส่วนของราศีธนูนะคะ ราศีธนูนี่ หมดไปกับเรื่องของครอบครัว เรื่องของบริวารคนรอบข้างก็ได้ด้วยรวมถึงไอ้เรื่องอะไรที่คุณแบกแล้วคุณไม่ปล่อยวางนะคะดังนั้นเนี่ยการเงินน่ะเวลาหามาเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนกับว่าคุณพยายามสร้างคุณพยายามที่จะทำแต่มันอาจจะมาพร้อมกับหนี้สินหรือมาจากอะไรที่มันแบบว่าเพิ่มพูนอะไรอย่างเงี้ยได้ด้วยนะคะ เพิ่มว่าอันนี้จริงๆอ่ะมันก็ลดเนาะมันก็ถามว่าไปได้ไหมมันก็ไปได้แต่มันก็เป็นการเพิ่มน้ำหนักนะคะให้กับตัวคุณนะถ้าพูดถึงอ่ะ ก็คิดดูดีๆแล้วกันอะไรที่ทำแล้วมันแบบว่ามีสภาพคล่องเอาอย่างนี้ค่ะไม่ว่าคุณจะสร้างบ้านหรือคุณจะทำอะไรก็ตามคุณต้องมีเงินเผื่อนะคะเผื่อเหลือเผื่อเก็บเผื่อใช้เผื่อออมเผื่อฉุกเฉินอะไรต่างๆด้วยนะคะ ต่อไปราศีมกรค่ะมกรเป็นยังไงเนาะ ในเรื่องของการเงินอาจจะหมดไปกับพวกอะไรที่มันแบบว่าพังเสียเช่นอยู่ดีมอไซค์เสียเงี้ยรถยนต์พังเงี้ยค่ะหรือแม้แต่แบบของในบ้านแตกหักอะไรเงี้ยอาจจะไปแบบเสียดายเงิน <laughs> ก็อะไรต่างๆพวกนี้ค่ะก็ ถ้ามันเป็นคือทุกอย่างค่ะมันไม่มีอะไรคงทนมันมีโอกาสแตกหักพังเสียได้อยู่แล้วนะคะคิดซะว่ามันก็อยู่กับเราเท่านี้มันอาจจะคุ้มทุนแล้วก็ได้เงี้ยค่ะอาจจะต้องซื้อใหม่อาจจะต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆอันนี้คุณจะหมดเงินกับพวกอย่างเงี้ยค่ะ ในส่วนของราศีกุมนะคะ ราศีกุมในเรื่องของการเงิน การเงินนี้เพิ่งมองว่าอาจจะหมดในเรื่องของการทำบุญทำทานก็ได้ด้วยแล้วก็หมดในเรื่องของการที่ว่าการตลาดอันนี้ต้องระวังนะ เช่นสมมติบางทีคุณไปทำการขายตรงเงี้ยหรือไปอะไรต่างๆแล้วบางทีเขาสร้างฝันเฮ้ยเล่นหุ้นนะลงทุน1,000โหเขารับประกันเงินต้นนะเนี่ยอันนี้นี่อะไรเงี้ยอันนี้ต้องระวังตื่นรู้ก็คือแปลว่าเพิ่งมองว่าไอ้เรื่องต่างๆค่ะเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องอะไรต่างๆอะค่ะที่มันไม่ดี หรือที่มันเป็นแบบค่าใช้จ่าย fixed cost เนี่ยผึ้งว่ามันจะค่อยๆดีขึ้น แม้แต่คุณไปลงทุนอะไรประเภทอย่างเงี้ยค่ะ คุณน่าจะเริ่มรู้แล้วเอ้ยเราโดนหลอกหรือเปล่า หรือว่าแบบไม่ค่อยมั่นใจไม่เชื่อใจไม่ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เกิดขึ้นได้นะคะ ในส่วนของราศีมีน สุดท้ายแล้วราศีมีนดูซิการเงินเป็นยังไงบ้าง โอ้โหเรียกว่าการเงินถ้าถามนะผึ้งว่ามีค่ะ เรียกว่ามีแรงหา มีแรงใช้อะไรเงี้ยอาจจะแบบว่าพยายามที่จะหาพยายามที่จะมุ่งมั่นหาวิธีหาช่องทางแล้วก็เรียนรู้อะไรต่างๆค่ะ โดยรวมก็ถือว่าโอเคอะนะคะ แต่ทีนี้ก็ต้องระวังเรื่องของว่าทำอะไรก็ตามต้องมีการวางแผน เช่นแบบว่า อะไรอะ เงินอะไรที่มันแบบว่า แบบต้องการใช้มา แล้วก็แบบว่ามาไวไปไวอะไรเงี้ยหรือแม้แต่บางทีแบบว่าเร่งรัด ในเรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องของการคบดีลอะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยอันนี้ต้องระวังนิดหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ โดยรวมก็ไม่ได้มีอะไร ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ มีความสุขกันเยอะๆนะคะ ก็ถ้าสนใจหรือว่าชอบอะไรก็กดติดตามดูดวงได้นะคะ ที่เพจดูดวงผึ้งน้อยค่ะ เริ่มต้นดูดวง 59 บาทนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ